สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนเราครับมื้อนี้ก็พบพ้อกับอาวนันเนี่ยนะครับ กับรายการกินอ่างครับ โดยอาวนันคนโกแห่งสวนอาวนันนะครับ สำหรับมื้อนี้ครับเราก็มากิน ครับตำถาดนะครับ ตำบักหุ่งครับ ครับตำบักหุ่งเผ็ดๆกับหัวหอยครับ หัวหอยยังไง มื้อนี้ซอยครับไม่ได้กินเป็นตัว ไข่ต้มครับ ผักกันจองลวก ว่าผักกันจองครับ อันนี้ปลาแห้งเอาเคียงๆมันซื้อหรอกนี่ครับพระเอกของมื้อนี่คืออีปูนะครับ หนึ่งอีปูครับ ตำถาดนะครับแซ่บๆอยู่สวนอาวนันครับพบรายการอาวนันกินอ่างมื้อนี้ ครับ เห็นไหมครับเป็นตะกินบ่มึงจะว่า ครับ ก่อนอื่นกะ น้ำหมักตูมเมื่อแล้วครับพี่น้อง น้ำหมักตูมแนวผ้ากินข้าวแซ่บ ซัดมันไปก่อน จิบค่อยๆจิบนะครับ กินข้าวแซ่บ เอา กินกันเลยครับพี่น้อง อีปู เห็นไหมอีปูครับโอ้ย มันๆเลยครับมันๆ ช่วงนี้อีปูลงตรงครับ ช่วงอีปูลงตรง เขากำลังม่าน คุยกับตำฮุงแสบๆคำใหญ่ๆเลย ครับว่าหัวหอยปัง คือเก่าแล้วครับ วันอาทิตย์ บ่มีแนวเฮ็ดกินอ่างก็ เบิ่งพี่น้องเบิ่งอีปูครับเป็นไง ยังอลามเลย แซ่บๆครับแซ่บๆน้ำกัน ขามดอกครับ ช่วงนี้เทศกาลกินปูครับอีปูลงตรงหากินง่ายๆหน่อย คุยคำนี้ไปเลย ปักพริกเนี่ยเผ็ดเป็นเผ็ด ไข่ต้มแบบนี้นะครับ ตามด้วยหัวหอย ชอบเข้าไปครับผักกันจอง พบพ้อกันประจำครับ พบพ้อกันประจำ กับ อาวนัน ในช่องอาวนันนะครับ มื้อนี้ก็อยู่ในช่วงของรายการ กินอ้างอ้างนะครับ หากินแนวแซ่บๆให้พี่น้องป้องปายคนอีสานไกลบ้านสู่กันเบิ่งครับ หัวหอยครับหอยปัง น้ำบักตุ่ม แซ่บครับ ลองคอยังไง ค่อยๆจิบเอานะครับ ค่อยๆจิบ พ่อรอกินข้าวแซ่บ โอ้ย สุดๆ หอยปัง ผักกันจองครับพี่น้อง ผักกันจองนี่ก็ปลูกเองครับเอามาปลูกพอได้กิน พอได้เก็บกิน อยู่ในบ่อหอย ก็เลี้ยงหอยปังนะครับหอยปังนี่ก็เลี้ยงแล้วก็เอาผักกันจองมาปลูกใส่ในบ่อหอยนำ พอได้เก็บกิน อยู่บ้านเฮาครับบ่ตาย ถ้าบ่อยากใส่เงินก็คือบ่ใส่เลยเหรอครับ มานะครับช่วงนี้ผู้ใดอยากกินกะ ที่สวนเอานั่น ตรงนี้พ่อมีปูกินครับต้องรู้การกินปู นะครับลงกันมันกันไปเลย ลงหัวหอยยัง โอเคครับสำนีครับพี่น้อง ผมกินแล้วคุณได้อยากกันไปหากินนะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ในช่องอ่าวนั้น YouTube ก็มีครับช่องอ่าวนั้นครับ ไปหากิน เพื่ออยาก ไปหากิน หอย พี่ปู ผู้ใดอยาก ไปหากิน